To you. Happy birthday to you.
แม่แล้วก็พ่อนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองติดตามดูนะคะว่าวันนี้พี่เอ๋จะทำอะไรบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ก็ คือพ่อมีอาการคันเนาะ แล้วก็ต้องการจะไปหาหมอก็เลยไปด้วยก็ได้ ก็เลยรออยู่ที่รถนะคะ ก็ระหว่างรอก็ได้อัดบันทึกรายการรีวิวหนังสือไว้1อัน แล้วก็จริงๆแล้ว ได้รีวิวคอนเสิร์ตบอยป๊อตไว้ด้วยอะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวคอนเสิร์ตบอยป๊อตค่อยลองตัดต่ออีกทีนะคะ
Happy birthday to you. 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 ขอให้โชคดี วันเกิด ขอให้สุขสันต์วันเกิด ขอให้ชีวิตก้าวหน้า เป็นใหญ่เป็นโต
หลังจากนั้นประมาณบ่าย 3อะค่ะก็เดินทางจากบ้าน
เป็นใหญ่เป็นโตเป็น ผู้จัดการศูนย์
เพื่อไปเลี้ยงวันเกิดพี่ชายนะคะ
ซีเมนต์ SCG
ซึ่งมีการนัดล่วงหน้าไว้แล้วค่ะว่า
ขอให้โชคดี สุขภาพดี
วันที่1 กรกฎาคมเราจะรับประทานอาหารร่วมกันทั้งครอบครัวนะคะ
มีเงินใช้ไร้ลงค่า บายเด็กสมบูรณ์
วันนี้ก็เลยลางานนะคะ
เอาโชคดี
แล้วก็ไปรับประทานตามที่เรานัดกันไว้ค่ะ
โชคดีโชคดีคุณรัก
นี่เนื่องจากวันนี้เป็น วันเกิดพี่เอกเราก็เลยจะกราบเท้าพ่อกับแม่แล้วก็พ่อนะคะ
เอาแล้วพี่อ่ะ
แล้วพี่เอกจะถ่ายด้วยแม่ก็ ก็เนื่องในวันเกิดพี่ชายก็เลยอยากลองกลับเท้าพ่อแม่ดูนะคะ ก็ประทับใจว่าเห็นรอยยิ้มพ่อนะคะ น่ารักดีค่ะ
พ่อแม่ ก็แก่เฒ่า จำจากเจ้าไม่อยู่นาน จะพบจะพ้องฟานเพียงเสี้ยววันของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจากเพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมีตนทานย่อมร้าวรานสลายไป ขอเธอถ้าสงสารอย่ากล่าวขานให้จำใจ
แล้วไหนใช่ไหม
คนแก่จะเร็วไวคิดเผลอไหลไปแน่นอน
ไม่ได้เอทำไม
ไม่รักก็ไม่ว่าเพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอน คลายทุกข์ผ่อนพอสุขใจ ยามเมื่อเจ้าโกรธกึ้งให้นึกถึงเมื่อเยาว์วัย ร้องไห้ยามป่วยไข้ได้ใจเราเฝ้าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนโตใหญ่ แม้เหนื่อยกายก็ยอมทน เพียงหวังจะได้ผลเติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิดขอให้คิดทุกๆยาม ใจแท้มีแต่ความหวังติดตามช่วยไว้ใจ
ต้นไม้
ต้นไม้ที่ใกล้ความ ไม่มีหวังอยู่นานได้
วันหนึ่ง
วันหนึ่งคงล้มไป ทิ้งความไว้ให้วังเว
ทิ้งฝั่งไว้ให้วังเวง ในแข็งหัวจะเก็บ ตังเลย
แม่นี้มีบุญคุณาใหญ่หลวง
ไม่ต้องให้เจ้านาคน
ที่โกงวงลูกแต่หลัง ยังนอนเปล แม่เราเฝ้า ไร กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างกันเอ ไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอ้แม่ถนอม แม่ไปพร้อมยอมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่เลยนะอะไรไม่ใช่ได้นาเพราะค่าน้ำนม ครวนคิดพินิจได้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
จากนั้นก็หลังจากกลับมาบ้าน้พ่อก็ต่อเครื่องเสียงนะคะ
ค่านำนมควรชวนให้ลูกหวัง
เป็นปกติ
แต่เมื่อดังเปรียบดังปืนฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน
ในชีวิตของพ่ออยู่แล้วอะค่ะที่วันร้ายคืนร้ายก็จะต่อเครื่องเสียง พูดออกไมค์ร้องเพลงนะคะตอนนี้
บว ช เรียนภาคเพียรจนสิ้น
เครื่องคาราโอเกะเขาเสียค่ะเสียงไม่ออกนะคะก็เลยใช้ได้แต่ลำโพงนะคะ
หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นใครหนอ รักเราเต้าชีวิต ใครหนอปราณีปราบเราเรื่อยมา ใครหนอ รักเราใจเพียงรูปกายและเขาไม่นายไม่คิดทำลายใครนะ ใครหนอ รักเราเต้าชีวิตใครหนอปราณีปลอบเราเรื่อยมา ใครหนอ รักเราดังดวงแก้วตารักเขากว้างกว่าปืนฟ้าสู่ตาหน้าผาอากาศเจ้าโลกมาทำปากกาแล้วหน้าผามาแทนกระดาษ พอน้ำหมดมาสมุดแทนหรือว่า ประกาศพระคุณไม่พอ ใครหนอ รักเราเต้าชีวันเต้าชีวัน ใครหนอ ใครกันให้เราขี่คอคุณพ่อคุณแม่ใครหนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วล่ะก็ อย่ามัวรังรอ Happy birthday to you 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 Happy birthday to Happy birthday to you วันนี้วันเกิดของปรีปาติสุวิทยารัตน์ ขอให้เจริญวัยให้เจริญก้าวหน้า ในชีวิตการงานเป็นผู้จัดการปูนซีเมนต์ SCG SCG <laughs> แล้วก็เป็นผู้จัดการทั่วประเทศไทย ฝากลูกฝากหลานก็ได้ดังใจ <laughs> ฝากลูกฝากหลานก็ได้ดังใจ ก็เป็นสิ่งที่ปรารถนาของบรรดาพ่อแม่ขอให้เจริญก้าวหน้าโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน ให้สุขกายสบายใจ โชคดีตลอดไป Good luck for you forever <laughs> โอเค สวัสดี
แล้วก็หลังจากรอแดดร่มลมตกนิดหน่อยนะคะ ก็ออกไปวิ่งค่ะ เพราะว่า ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมออยู่แล้วค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกาย เป็นการนำพาไปสู่ เป้าหมายในชีวิตนะคะ ค่ะ
นาทีก็จะยิ่งเป็นการดีค่ะ ไปวิ่งก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ